อ้าวมาหยังหืม มาหยังคือบ่ไปกินยา ไปกินยาแล้วคุณน้าแม่พุ่น ไปกินยาแล้วกินและบ่น้ำฮะไปกินน้ำเร็วๆคุณพวกนี้น้องยังอันนี้พุ่นน้องยังกินน้ำอยู่พุ่นเร็วเร็วเร็ว ไปกินน้ำน้องเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปกินน้ำกินและบ่น้ำฮะน้ำกินและบ่ ไปเร็วลูกไปเร็ว ไปไปหากินยาไปเร็ว เออ บ่กินยาสันบ่มาให้จัง พูดไปกินยานะแม่พูดไปเร็วแม่กินอันนี้อยู่ พูนพูนน้อง น้องอยู่พูนไปเร็วเร็ว ไปหาน้องเร็ว ไปหาน้องเร็วเร็ว ไปนะเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปกินยาไปเร็วเออ น้อย น้อยเอ้ย พูนไปกินยานะแม่พูนไปเร็ว ไปเร็ว ไปกินยาแล้วไปกินน้ำพูนกินและบ่น้ำ อืมเออสิไปเลาะไปไสได้บ่เนี่ยเอา สิเลาะไปไสบ่เนี่ย นะฮะ น้องมาแล้ว นั่น อืมพากันไปแล้วสองไอ้น้อง พากันกินน้ำแล้ว อืมกินกินกิน กินแล้วจะไปรอไกลได้ นั่น หยังหืม พี่มาพี่มาพี่ มาเร็วๆกินยาทางพี่นะแม่พี่ สิพากันไปหาหลอดได้นั่นข่อยหูจักคนอยู่ อย่าไปรอหลาย <laughs> อ้าย ไปพุ่นไปกินยาพุ่นไปเร็วๆ อืม สีมาหยังหือ หยัง อย่าจกกระตากระตาบ่มีหยัง ที่จกหาหยัง มันบ่มีหยังให้กิน สิสอกกระตาละ